รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง 3 และผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซี
บิ๊กซี
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
ร่วมกับ บริษัท S&C Emporium จำกัด โดยชิมไปบ่นไป
เต็มใจเสนอ ยกขยี้ตีสี่.40 ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมการอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนนี่นะคะ ในรายการยกโขยงยกขยี้ตีสี่.40ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่พัทยานั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็คือแหลมบาลีฮายนะคะ ส่วนในวันนี้นะคะ เราจะไปที่ไหน แล้วเชฟของเรานะคะ จะทำเมนูอะไร เดี๋ยวเราไปรอติดตามกันค่ะ
แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะก็กลับเข้ามาสู่ช่วงยกโขยงติดดาวนะคะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่นี่ชอบมากเลย เพราะว่าเราจะได้ชิมอาหารอร่อยกันในช่วงนี้แหละค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะชิมนะคะ วางช้อนแป๊บหนึ่ง <laughs> ตอนนี้เราก็นั่งอยู่กับคุณรองผู้จัดการร้านนะคะ หรือว่าพี่กิวนั่นเอง
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณกิว เมนูที่วางอยู่ตรงหน้าของเรา
ครับผม
ร้านนี้อาจจะไม่ได้ต้องพูดอะไรมากเพราะว่าเป็นร้านที่แบบว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าอร่อยแน่นอน แต่ว่าเมนูตรงนี้มีความพิเศษยังไงคะเป็นเมนูแนะนำหรอหรือว่าอะไร
ใช่ ใช่ที่ร้านนี้ไอ้พวกที่วางอยู่บนนี้นะครับคือเมนูแนะนำของทางร้านหมดเลยครับอันนี้เป็นแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวครับ
ค่ะ อืม ไข่ปลาเรียวเซียวนี่น่ามากน่าทานมาก
ซึ่งในไข่ปลาเป็น เยอะมากครับแล้วนี่ก็เป็นหอยจ้อปูครับผม
ค่ะ หอยจ้อปู
อันนี้ก็ทางร้านใช่ครับแล้วก็นี่เป็นส้มตำปูม้าครับ
ส้มตำปูม้าค่ะ
ส่วนทางนี้เป็นปูม้าผัดผงกะหรี่ครับ
อืมปูเน้นๆ
ครับแล้ว ทีเด็ดสุดก็คือผัดเรือโป๊ะสูตรโบราณครับ
ผัดเรือโป๊ะ
สูตรโบราณครับผม
เพราะอะไรถึงเรียกว่าผัดเรือโป๊ะ แล้วทำไมถึงเป็นสูตรโบราณต้องเป็นแบบนี้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับมันเขาเรียกว่าอะไรเหมือนศูนย์รวมอะครับศูนย์รวมอาหารทะเลมาอยู่ที่นี่ครับผม
อ๋อก็คือเรือโป๊ะก็คือเรือใส่
ใช่ หาทานที่อื่นไม่ได้นะครับตัวนี้เนี่ย
อาหารทะเล ระหว่างที่พูดมาขนาดนี้แล้วต้องชิมแล้วล่ะค่ะ
ครับผม
อันนี้คืออะไรคะนี่คือ
อันนี้คือกากหมูครับเราจะโรยใช่ไหมครับถ้าลูกูค้าไม่เอาก็บอกเราได้ครับถ้าลูกค้าประสงค์ไม่
อ๋อกากหม อ๋อชอบเลยแหละค่ะ ชอบมาก
ได้ครับ บอกได้ <chuckles> บางคนอิสลามมาก็ไม่เอาไง
<chuckles> จะบอกให้เอาเยอะๆอืม
ก็ได้ครับ
แต่อร่อย
อร่อยครับผม <chuckles>
อร่อยจริงค่ะอันนี้อร่อยมาก
อร่อย
แล้วก็
อา
ชิมไข่ปลาดีกว่าแล้วก็เป็นผักกระเฉดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่มีผักกระเฉดมีหน่อไม้ดองมีแล้วก็มีไข่ชะอมครับ
ใช่นี่มีไข่ชะอมด้วยนะคะ
แต่ถ้าลูกค้าจะเพิ่มกุ้งเพิ่มอะไรเพิ่มที่เป็นทะเลเพิ่มได้ครับผม
อืม
request กับพนักงานได้เลยครับแล้วพนักงานเขาจะระบุให้ใช่
โดยส่วนตัวก็เป็นคนที่ชอบผักกระเฉดมากทีเดียวเหมือนกันเอามาด้วยนะคะตักมา
<chuckles> ใช่ครับ
เดี๋ยวรอให้หายร้อนก่อนแป๊บหนึ่งนะคะให้ร้อนน้อยลงก่อนเดี๋ยวเราลองไป นี่ละกันหอยจ้อปูหอยจ้อปูของที่นี่
ครับ คือทางร้าน
พิเศษกว่าที่อื่นยังไงคะ
พิเศษคือที่นี่ทำเองทุกขั้นตอนครับ
อุ๊ยนึกถึงตอนเด็กๆเคยไปช่วยอาม่าทำเวลาแบบเทศกาลมันยากอยู่นะคะมันใช้เวลาเหมือนกันก็คือต้องทำสดๆแบบทุกวันอะไรอย่างงี้เลยเหรอคะ
<chuckles> ใช่ยากครับใช้เวลาครับใช้เวลา ต่อวันครับทำต่อวันครับแต่ว่าเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะ
30-40 จาน
เยอะกว่านี้ครับ
อืม
ถ้าเสาร์อาทิตย์ลูกค้าเยอะมันก็ต้องการเท่าตัวเลยครับเสาร์อาทิตย์
ปูแบบ ปูแบบเน้นๆมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
ในนี้นี่อัดแน่นไปด้วยปูจริงๆเลยอะอื้อฮือไม่มีอย่างอื่นเจือปนเลยนะคะ
เต็มคำ เต็มคำครับผม อือฮึ
อร่อยมากหอยจ๊อปูนะคะ สมแล้วที่ทำเองอัดปูลงไปได้ขนาดนี้นะคะเท่าที่เมื่อกี้เห็นเนื้อปูแน่นๆเนี่ยคือมีแป้งผสมไหมคะหรือว่าไม่มีเลย
ใช่ ไม่มีครับเนื้อปูครับผมไม่มีแป้งครับผม
อื้อฮือ
ทางร้านเรา
ต้องแนะนำจริงๆค่ะหอยจ๊อปูนี่คืออร่อยมาก
ใช่ครับมาทางร้านลูกค้าจะสั่งนะครับปกติเนี่ยที่ให้วางอยู่ให้นี่คือลูกค้าจะสั่งแทบทุกโต๊ะเลยครับ
อืม
ที่วางอยู่ในเมนูนี้ครับ
อืม น่าจริงๆ
ใช่
น่ากินให้หมด <laughs> ไม่ใช่
<chuckles>
แล้วก็มาถึงส้มตำ
ได้ครับ ใช่ครับ
ร้านนี้มีส้มตำปูม้าอย่างเดียวไหมคะหรือว่ามีส้มตำอย่างอื่นด้วย
มีส้มตำไทยครับตำคอหมูย่างตำถั่วหมูกรอบครับตำทะเลตำไข่เค็มมีทุกอย่างแล้วก็มีส้มตำปลากะพงก็มีครับ
อืม
แล้วแต่ลูกค้าจะทาน
มีถึงส้มตำปลากะพงเลยเหรอคะ
ใช่ครับผม
แล้วทำไมวันนี้ถึงเอาส้มตำปูม้าออกมาแนะนำคะ
ส้มตำปูม้านี่คือ <tsk> มันเป็นอะไรที่ลูกค้าสั่ง เยอะกว่าครับสั่งเยอะที่สุดแล้วครับแทบทุกโต๊ะครับมาทิมทางนี้
อ๋อ สั่งเยอะกว่าตำปูตำปลาร้าอะไรทั่วไปอีกเหรอคะ
ใช่สั่ง ร้านเราไม่มีปลาร้าเราเป็นตำใช่ครับนี่เป็นพิเศษของทางร้านครับใช่ครับ
ไม่มีปลาร้า อาจะเป็นแบบ เหมือนเป็นตำไทยที่ใส่
ใส่
อาหารทะเล
อาใช่ครับแต่ปู
อาชิมค่ะขออนุญาตชิมเสียหน่อยนะคะพูดมาขนาดนี้ตัวนี้เองชอบตำไทยอยู่แล้วแล้วก็เชื่อเรื่องหนึ่งมีคนเคยพูดว่าตำไทยอะจริงๆแล้วคือปราบเซียนเพราะว่าอย่างเวลาตำอย่างอื่นตำปูตำปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ยังจะมีรสชาติของสิ่งเหล่านั้นทำให้อร่อยได้แต่ตำไทยเนี่ยคือรสชาติการปรุงล้วนๆ
ใช่ ใช่ครับต้องปรุงอย่างเดียวใช่ครับ
ถูกไหมคะ เดี๋ยวเรามาลองกันหน่อยดีกว่า
ครับ
อืม เป็นตำไทยที่รสชาติกำลังดี ก็คือจะมีความเปรี้ยว
ครับไม่ ใช่
หวานน้อย
ใช่ครับ
อันนี้ชอบนะคะเพราะว่า
ผม
เราก็ให้ดูปูนะคะอันนี้ปูเขาเป็นแบบปูแบบสดๆเลยนะคะ
ใช่ครับผม
เรากลับมาถึงอันนี้ดีกว่าก่อนที่เราจะไปถึงอันนั้นนะคะปูผัดผงกะหรี่เรากลับมาที่
ใช่ครับ ไข่ปลา
แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวของเราซึ่งคิดว่าตอนนี้หายร้อนแล้วนะคะชิม
อาครับผม ครับ
ไข่ปลาเรียวเซียวมันแบบว่ามันไม่ได้เหนียวนะ
ไม่เหนียวครับไม่เหนียว
อันนี้คือเหมือนแบบ นุ่มอะ
ใช่ครับ
นุ่มแล้วก็มีความแบบเข้าไปอยู่ในปากแล้วมันแบบแอบเป็นแบบไข่ปลาแตกอยู่ในปาก
ใช่ครับ
การที่รู้สึกว่ามันเด้งนี่คือมันสดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
มันอยู่ที่การลวกด้วยครับ <chuckles> คนลวกไม่เป็นก็
อ๋อก็คือไม่ว่ามันจะสดแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเกิดลวกไม่เป็นก็จะไม่ใช่แบบนี้
ใช่ครับ
โอเคค่ะงั้นมาถึงเมนูสุดท้ายของเรานะคะคือจริงๆเราเป็นคนชอบทานปูมากก็เลยเก็บไว้เป็นไฮไลท์สุดท้าย
ครับ อันนี้ปูม้า
ปูผัดผงกะหรี
อาใช่ครับผม
่ ปูม้าคือปูอันเดียวกันนี่แหละถูกไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่าจะไซซ์ใหญ่กว่าตัวนี้ไซซ์ใหญ่กว่าเยอะอันนี้จะเป็นไซซ์สำหรับทำส้มตำใช่ครับ
อ๋อใช่เพราะดูตัวใหญ่อันนี้ประมาณกี่กิโลคะ
อันนี้ประมาณโลหนึ่งครับ
โลหนึ่งตัวละโลเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
ทั้งจาน
จานหนึ่งโลหนึ่งครับ
อุ๊ยเยอะนะคะ
โลหนึ่งก็มีประมาณ4ตัวถึง5ตัวครับร้านเราคัดไซซ์ประมาณนี้ครับผมใช่ครับ
อ๋อ นี่ อิจฉาเราแล้วล่ะสิ <chuckles>
<chuckles>
อืม
ใช้ได้ไหมครับ
ละมุน
ใช่ครับกลมกล่อมครับอันนี้
กลมกล่อมมีความ
ไม่เผ็ดเด็กทานได้
ไม่เผ็ดเด็กทานได้
ใช่ครับผม
คนไม่ทานเผ็ดแบบนี้ก็ทานได้
ทานได้ครับผมคนไม่ทานเผ็ดทานได้ครับอือเยอะครับหอยจ้อก็ทานได้นะครับ
ทานได้ทานได้ ยอดเยี่ยมมากนี่ไม่ทานด้วยกันเหรอคะ
ครับ โอ้โฮ
ไม่หิวเหรอคะคุณฟิลหรือว่าทานจนแบบเบื่อแล้วทานทุกวันอื
<chuckles> ผม ทานทุกวันแหละครับ <chuckles>
มโอ้โฮอร่อยอร่อยแบบนี้นะคะต้องถามเลยค่ะว่ามุมอร่อยเนี่ยที่เรารู้จักกันดีตอนนี้มีกี่สาขาแล้วคะ
ตอนนี้มี3สาขาครับตอนครับ
3สาขาตอนนี้ก็คืออยู่ที่นี่คือนาเกลือ
สาขานาเกลือครับอันนี้สังเกตง่ายๆจุดจะอยู่หลังโรงพักบางละมุงครับผม
นาเกลือ อ๋อนั่นคือจุดค้นหาค่ะ
แล้วก็มีอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ศรีราชาครับอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลสมิติเวชครับผมแล้วก็อีกสาขาหนึ่งเพิ่งเปิดใหม่แต่เปิดได้นานแล้วอยู่ที่เขาชีจันทร์ครับ
ศรีราชา ค่ะ ค่ะ แล้วอาหารอร่อยขนาดนี้นะคะวันนี้ก็ต้องขอมอบนะคะใบประกาศของยกโขยงติดดาวแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ระลึกให้ด้วยนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะแล้วในช่วงหน้านะคะนี่ต้องขออนุญาตไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปที่ตลาดกันค่ะแต่ว่าจะไปตลาดไหนนะคะเดี๋ยวรอดูกันค่ะ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้
นี่สั่งต่างกันแบบว่า10 บาท
อันนี้หมึกตอก
หมึกกรอบ
มันจะยาวหมึกเข่ามันจะ
รสชาติเหมือนกันไหมคะ
อันนี้มันตกก็อร่อยกว่ามั้งอันนี้มันตก
ยกขยี้กันไปชมรายการยิ่งใหญ่
อารมณ์ได้ไหม
ไปชิมไป ยกขยี้ตีสี่.40
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง
ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบยก
บิ๊กซี ช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงนั่นเองนะคะแล้วเราก็ยืนอยู่ที่ตลาดลานโพนาเกลือพัทยานะคะซึ่งข้างๆของเรานะคะก็คือท่านรองนะคะรักษาการปลัดเมืองพัทยานะคะสวัสดีค่ะ
ขยี้
แล้วก็ขอสวัสดีผู้ร่วมทัวร์ของเราทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะคุณอาสังวานสวัสดีค่ะคุณสวัสดีสวัสดีค่ะ เชฟเรานี่เองนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเข้าไปหาวัตถุดิบที่สดใหม่ดีๆ ในตลาดของเรานะคะ เราจะไปทัวร์ให้ทั่วตลาดกันเลย สมกับชื่อนี้ โอเค พร้อมไปกันเลยไหมคะ ไปเลยดีกว่าค่ะ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบ ของอร่อยทั่วแผ่นดินไทย ยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
ยกขยงยกขยี้เรามากันอยู่ที่เมืองพัทยาเมืองท่องเที่ยวระดับโลกค่ะคุณผู้ชม เป็นที่นิยมมากๆเลยของนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศ ช่วงก่อนวิกฤตโควิดนะคะ ในพัทยาจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติคราคร่ำมากมาย แต่ในปัจจุบันค่ะมีเพียงนักท่องเที่ยวชาวไทย ที่เดินทางมาท่องเที่ยวในพัทยาเท่านั้น เราก็ขอเอาใจช่วยชาวพัทยาให้ผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะ และตลาดที่ชาวยกโขยงเดินทางมาจ่ายตลาดกันอยู่นี้ก็คือตลาดลานโพนาเกลือค่ะ และตลาดลานโพนาเกลือแห่งนี้นะคะ ก็เป็นแหล่งซื้อหาของทะเลสดๆ และของฝากของคนในพื้นที่ และนักท่องเที่ยวมากมาย ใครอยากได้อาหารทะเลสดๆ ก็เชิญได้ที่ตลาดแห่งนี้เลยค่ะ
นี่น้ำบ้านเราพี่
มันออกกำลังกาย
ผมแขนเส้นตรงอ่ะผมเนี่ยมันว่าย
ออกกำลังกาย
กล้ามใหญ่อ่ะ
กล้ามเนื้อเหนียวเลย
ดูราคาเลยพี่เห็นไหมไซส์ใหญ่ๆตัวใหญ่ๆราคามาตรฐาน
ใช่กล้ามใหญ่เลย อ๋อ
ดูมังกรมังกรนี่เราไม่มีผ่านพ่อค้าคนกลางนะคะ ตลาดเราสดๆเป็นๆเรามีเอามาเองเลยฉะนั้นราคาจะถูกซอฟเพื่อรับรองคนไทยนะคะ
อ๋อ
มีต้นมีอันไหนน่าสนใจยังคะเชฟ
กำลังหาดูปลาหมึกสดๆหน่อย
อ่า ตัวใหญ่ค่ะเชฟ
เออหมึกกล้วยดีกว่า
หมึกกล้วยตัวนั้นเหรอคะ
อันไหนดีกว่าไหม
อันนี้หมึกกล้วยเป็น
เอาไม่ดีกันนี่
อันนี้หมึกศอกก็คือตัวยาว
หมึกตัวหมึกกล้วยก็คือตัวเท่าศอก
อันนี้กว่าเอา พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อุ้ยต่างกันแบบว่า10 บาท
อันนี้หมึกตอก
หมึกศอก
มันจะยาวหมึกเข่ามันจะ
รสชาติเหมือนกันไหมคะ
อันนี้มันตกก็อร่อยกว่ามัน
อร่อยกว่า
อันนี้
อร่อยเท่ากัน มาด้วยกันแค่คนละไซส์
อารมณ์ได้ไหม
โอ้ยอุ้ยดิ้นได้ ดิ้นได้ดิ้นได้ สดมาก
เท่าไหร่เท่าไหร่ โอเคครับ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบ
และก็ถึงเวลาที่เชฟสุดหล่อฝีปากมากพอกับฝีมือทำกับข้าว จะทำเมนูแนะนำเคล็ดลับความอร่อยจากปากซอย และเชฟจะทำเป็นเมนูอะไรนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
เมนูเคล็ดลับความอร่อยจากปากซอยวันนี้ผมจะทำเมนูหลนตามแบบฉบับของผมครับง่ายๆ ส่วนผสมของผมก็มีเนื้อหมูบดครับเนื้อกุ้งหอมแดงพริกชี้ฟ้าแดงเหลืองเขียวแล้วก็ไข่ไก่ และวันนี้ที่ขาดไม่ได้ครับวันนี้ผมใช้น้ำจิ้มสุกี้ยากี้สูตร พริกกะเหรี่ยงครับ ก่อนอื่นผมก็จะตั้งกระทะให้ร้อนใส่กะทิลงไปก่อนครับ อันนี้ผมตั้งไฟประมาณปานกลางไว้ครับเพื่อที่ไม่ให้กะทิแตกมันครับผม หลังจากใกล้จะเดือดแล้วครับผมก็จะใส่หอมแดงลงไปครับ อันนี้เพิ่มความหวานกับความหอมลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยหมูบดครับ อันนี้จะใส่หมูหรือไก่ก็ได้แล้วแต่ชอบ อันนี้ผมจะยีให้หมูให้มันแตกกระจายในน้ำกะทิครับ หลังจากหมูสับผมสุกแล้วผมก็จะใส่น้ำจิ้มครับผมวันนี้ใช้น้ำจิ้มสูตรกวางตุ้งครับสูตรพริกกะเหรี่ยงครับอันนี้เผ็ดมากครับ อันนี้จะมีส่วนมีรสชาติของความเปรี้ยวความเค็มอยู่ในนี้ครับผม ปกติแล้วหล่นนี้ต้องใส่น้ำมะขามเปียกครับแต่สำหรับตามฉบับของผมแล้วจะไม่ใส่ครับเพราะว่าน้ำจิ้มสุกี้ยากี้มันมีความเปรี้ยวอยู่ในตัวแล้วครับ แล้วก็ผมก็จะคนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คนให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วครับผมก็จะใส่พริกชี้ฟ้าเหลืองพริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็พริกเขียวครับ กะทิก็เริ่มเดือดผมก็จะใส่กุ้งลงไปครับผม อันนี้กุ้งจะสามารถใส่แบบสับก็ได้หรือจะเป็นตัวๆก็ได้ครับแต่สำหรับวันนี้ผมหั่นครึ่งครับแบ่งครึ่งครับ เนื้อกุ้งก็สุกแล้วผมก็ปิดไฟแล้วครับขั้นตอนสุดท้ายครับผมก็จะตอกไข่ลงไปครับ จะทำเป็นลายครับผมคล้ายๆบุญครับ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบ
เรียบร้อยแล้วครับเมนูหลนตามแบบฉบับของผมครับ
ยกขยี้สุขีช่องสามสารน่าติดตามสนุกสนาน
หลนสุกี้ยากี้ครับผม ผมคิดว่าชาวยกโขยงคงจับจ่ายกับข้าวกันเรียบร้อยแล้วครับ
อาจจะมีหลายช่องก็ตามช่วยกันดูช่องสามหลายรายการต้องหลบ
เดี๋ยวผมจะทำเมนูอะไรต่อไปในตลาดอย่าลืมติดตามชมนะครับ
ยกขยงยกอื่นก็ยกกันไปยกขยงฟอร์มใหญ่ตื่นแต่เช้าเราไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ ตีสี่.40 ช่องสามหลายรายการต้องหลบ
วันนี้ค่ะ
ยกขยงยกขยี้
เชฟของเรานะคะ เชฟปึงจะทำเมนูอะไรให้เราทานคะ
ชมรายการ
วันนี้เป็นเมนูทอดมันปลาหมึกครับและที่ขาดไม่ได้ครับวันนี้ผมใช้น้ำจิ้มไก่ครับ
ตื่นก็ยกกันไป
ตาพันท้ายนรสิงห์ครับ
ยกขยงความใหญ่
ค่ะ อร่อยด้วยอันนี้ด้วยเลย
แล้วก่อนอื่นผมก็จะคลุกเคล้าให้ทั่วครับระหว่างเนื้อไก่กับปลาหมึกครับ
ค่ะ
ชิมไปเที่ยวไปชิมไป
โอ้โห
ยกขยี้ ตีสี่.40
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง
ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้
ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็กลับเข้าสู่ช่วง ชิมขโมงโฉงเฉ
ชิมขโมงโฉงเฉง
งเย่แล้วเรานะคะก็ยืนอยู่ที่หน้าตลาดลานโพนะคะ ที่พัทยานี่เองนะคะ นาเกลือนะคะ วันนี้ค่ะเชฟของเรานะคะ เชฟปึงจะทำเมนูอะไรให้เราทานคะ
วันนี้เป็นเมนูทอดมันปลาหมึกครับส่วนผสมของผมก็มีปลาหมึกบดครับ
ปลาหมึกบด
เนื้อไก่บดไข่ไก่
อ๋อ
พริกแกงเผ็ดถั่วฝักยาว
ค่ะ
แล้วก็พริกไทยกระเทียมแป้งน้ำตาลครับผมใบมะกรูดและที่ขาดไม่ได้ครับวันนี้ผมใช้น้ำจิ้มไก่ครับตาพันท้ายนรสิงห์ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อร่อยด้วยอันนี้ด้วยเลย
แล้วก็เดิมผมก็จะคลุกเคล้าให้ทั่วครับระหว่างเนื้อไก่กับปลาหมึกครับ
ค่ะ โอ้โห อ๋อคือต้องใช้ทั้งปลาหมึกและเนื้อไก่ด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับผสมกันครับผม
เอางี้เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราไม่รบกวนสมาธิเชฟปึงดีกว่านะคะปล่อยให้เชฟแกทำไปนะคะสวัสดีพี่ปราโมทอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับพี่ปราโมทนะคะก็คือ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
มีตำแหน่งรักษาราชการปลัดเมืองพัทยานี่เองนะคะเป็นยังไงบ้างคะเมืองพัทยาของเราตอนนี้
ก็พัทยาก็เป็นเมืองท่องเที่ยวครับที่เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศอยู่แล้วนะครับคิดว่าเมืองพัทยามีความพร้อมเรื่องการท่องเที่ยวทางด้านธรรมชาติ
ค่ะ ใช่ค่ะรู้จักกันดีเลย ค่ะ
ทางด้าน เมืองเก่านาเกลือที่เรามาทำรายการอยู่ขณะนี้และรวมถึงอีเวนต์กิจกรรมด้านการท่องเที่ยวด้านการกีฬาที่เราส่งเสริมทุกรูปแบบเพื่อให้
ค่ะ ครบเลย ทุกรูปแบบเลย
เมืองพัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัยครับที่จะเข้ามาบ้านเราครับ
ค่ะ โดยเฉพาะอาหารนะคะตอนนี้เรายืนอยู่หน้าตลาดลานโพนาเกลือเนี่ยช้อปปิ้งอาหารสดทุกอย่างได้ที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ครับ ที่นี่เป็นแหล่งอาหารสดที่สำคัญของเมืองพัทยาแล้วก็เป็นตลาดเก่าดั้งเดิมจะเรียกว่าตลาดเก่านาเกลือ
แหล่งอาหารสด ค่ะ ตลาดเก่านาเกลือค่ะอันนี้ยืนยัน
นะครับเป็นตลาดดั้งเดิม
confirm อีกเสียงหนึ่งเลยนะคะเพราะว่ามีโอกาสได้เข้าไปดูแล้วเหมือนกันทุกอย่างสดมากแล้วก็ที่เราเห็นข้างๆนี่ก็คือมาจากตลาดนี่เหมือนกันอะไรคะเผลอแป๊บเดียวนี่มาเป็นรูปเป็นร่างทอดมันแล้วเหรอคะเตรียมทอดแล้วเหรอคะ
ถูก อันนี้ เตรียมทอดแล้วครับผม
โอ้ทำไมถึงได้รวดเร็วอะไรขนาดนี้คะเชฟปึง อันนี้คือต้องอ๋อใส่ตรงนี้แล้วก็บีบเพื่อที่จะลงไปทอดด้วย
อืม ทอดมันนะ
ทอดมันคุณอาสังวาน
โอ้โห
ยืนนิ่งมานานเป็นยังไงคะกลิ่นอบอวนไหม
น้ำลายสอ
น้ำลายสอแล้วนะคะเดี๋ยวก่อนนี่อยากจะถามค่ะว่าวันนี้หนองโพ
<laughs> เออ อ๋อ
มีอะไรมาแจกนี่หนองโพแล้วช็อกโกแลตนี่ที่สุดแล้วนะหนูชอบ <laughs> โอ้โห
เออ ช็อกโกแลตก็มีหลายรสเลยอ่ะนะครับ
รสนี้รสนี้
นะฮะนี่ช็อกโกแลตครับวันนี้มาที่ตลาดอะไรนะน้อง
ตลาดลานโพนาเกลือค่ะ
ลานโพนาเกลือพัทยานะครับ
พัทยาค่ะ
เราก็นำของดี ของราชบุรีเราของหนองโพเรา
เอามาฝากที่นี่ด้วย
มาให้กับ บรรดาพี่น้องที่นี่ได้ชิมกันนะครับ แล้วก็ หาซื้อได้ด้วยนะ
จริงเหรอคะจริงๆมีทุกที่อยู่แล้ว
ตามตลาดทั่วไป ครับยังไงฝากนมสดหนองโพหนองโพแท้ๆ
ค่ะ
100%เลยครับ ให้กับทุกท่านได้ดื่มกั้นครับ
เย เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปแจกจ่าย
ครับให้กับ
ให้คนในตลาดนี้ได้ลองชิมกันนี่แล้วเขาก็เอาน้ำมันสะเด็ดน้ำมันแล้วนะคะแต่ในตลาดนี้ก็เท่าที่เดินก็ยังไม่ค่อยเห็นมีนะไม่มีขายนะคะวันนี้เราก็เลยแบบ อันนี้น่าจะเป็นเมนูที่ดีอุ๊ยจัดผักแล้วค่ะจัดจานแล้วค่ะเสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วครับผม
โอ้โห น้ำจิ้มไฮไลท์ของเราเลยน้ำจิ้มไก่
ใช่ครับผม วันนี้ใช้น้ำจิ้มไก่ตาพันท้ายนรสิงห์ครับ
นี่ต้องตาพันท้ายนรสิงห์เท่านั้นด้วยนะคะ
เข้มข้นครับ
เข้มข้นใช่ค่ะ
เรียบร้อยเลยครับผมเพิ่มแตงกวาหอมแดงพริกชี้ฟ้าเท่านั้นเองครับ
เสร็จแล้วแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เมนูเด็ดของเราเมนูอะไรนะคะเชฟ
ทอดมันปลาหมึกครับ
ทอดมันปลาหมึกนะคะแล้วก็เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะไปแจกจ่ายค่ะให้พี่น้องชาวตลาดลานโพนาเกลือของเราได้ชิมกันค่ะ กลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โหพี่น้องชาวตลาดบางโพชอบมากเขาชมกันมาเลยว่าอร่อยมากๆเลยนะคะแล้วสุดท้ายนี้นะคะเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะฝากพี่ปราโมทนะคะฝากอะไรสักนิดนึงค่ะเกี่ยวกับเมืองพัทยาของเราหน่อย
โอ้ชิมแล้วอร่อย
ก็คงเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับที่อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวไทย
ค่ะ
ทั้งประเทศนะครับถ้ามีโอกาสนะครับ
ค่ะ
มีแผนที่จะเดินทางท่องเที่ยวในช่วงปลายปี
ค่ะ
ก็อย่าลืมพื้นที่เมืองพัทยาให้เป็นจุดหมายปลายทางนะครับเพราะที่นี่เรามีความพร้อมทุกเรื่องไม่ว่าที่พักเรื่องการคมนาคมขนส่งเรื่องแหล่งท่องเที่ยวทั้งทางธรรมชาติแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการได้สรรหาไว้รองรับนักท่องเที่ยวซึ่งมีเป็นจำนวนมากเรียนเชิญนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยต่างประเทศที่พำนักอยู่ในประเทศไทยช่วยไปเที่ยวพัทยากันเยอะๆครับ
มาได้นึกถึงพัทยา ค่ะ ได้เลยขอบคุณมากนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านรองปลัดรักษาการปลัดพัทยาด้วยนะคะพี่ปราโมทขอบคุณนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณอาทุกท่านด้วยนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นโรงแรม Golden Tulip พัทยาบีชนะคะเป็นโรงแรมที่พัทยานะคะแล้วก็โรงแรมซีไซด์เกาะล้านนะคะโรงแรมริมทะเลเกาะล้านนะคะเมืองพัทยาตลาดลานโพนาเกลือที่นี่ด้วยค่ะก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะและสุดท้ายนี้ค่ะเราต้องขอกล่าวคำว่า
ยกขยงยกขยี้
ยกขยงยกขยี้ตี 4:40 เย้
ตี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตี 4:40